ครับสวัสดีครับอ่ะเรามาต่อในส่วนที่เป็นโจทย์กันต่อเนาะ จากรูปนะครับจงหากระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง แล้วก็กระแสไฟฟ้า ไอ สอง นะโอเค ทีนี้เราก็จะมาให้ชื่อเนาะมันให้ชื่อมัน ว่าชื่อแต่ละตัวเนี่ยมัน คือชื่ออะไรบ้างนะทีนี้ความต้านทานเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดชื่อให้มันเนี่ย มันก็จะทำให้เรายากในการ คำนวณแต่ว่าถามว่า เราสามารถคิดเร็วได้ไหมคิดเร็วได้แต่ว่าที่นี้ เราจะสอนแบบละเอียดนะเพราะฉะนั้นก็ จะได้ว่านะครับอันนี้ เอาตามตัวเลขเลยเพราะว่าตัวนี้มันมีเลขซ้ำกันเนาะอันนี้ อาร์ หนึ่ง ก็ให้เป็น อาร์ หนึ่ง อันนี้เป็น อาร์ สาม เนาะอันนี้เป็น อาร์ ห้า อันนี้เป็น อาร์ สี่ อันนี้เป็น อาร์ สอง เพราะว่าตัวเลขมัน ไม่ซ้ำกันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ว่านะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าที่เราได้นะครับ ตรงนี้ก็คือกระแสรวมวิ่งมานี่คือ I เพราะฉะนั้นจากรูปนี้ I รวมมันก็คือ ไอ หนึ่ง ที่โจทย์ต้องการหา ใช่ไหมครับ เมื่อมันวิ่งมาแล้วมันก็เจอจุดแยกตรงนี้มันก็แยกออกเป็นอะไรครับ ไอ ห้า แยกอะไรครับเป็น ไอ สาม ใช่ไหมครับแล้วก็แยกเป็น ไอ สอง เพราะฉะนั้น ไอ หนึ่ง เนี่ยมันก็แยกออกเป็น ไอ สอง บวก ไอ สาม บวก ไอ ห้า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราจะมาหา ค่าของ อ่า I รวมนะคือ ไอ หนึ่ง เราก็ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเราได้ I รวมเราก็ได้ ไอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ โจทย์ข้อนี้ก็จบนะแต่ว่า เนี่ยก็จะเป็น นะเราไม่รู้ว่าข้อไหนหรอกแต่ว่าถ้าเราหาได้ก็จบแต่ทีนี้แน่นอนว่าการที่เราหาเนี่ยเราก็ต้องหา ไอ สอง ด้วยใช่ไหม ไอ สอง ซึ่ง ไอ สอง เท่ากับเท่าไหร่เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของ อะไรครับเนื่องจากว่า ค่าของ ไอ สอง ไอ สาม ไอ ห้า เนี่ยมันเป็นการต่อแบบอะไร มันเป็นการต่อแบบอนุกรมเพราะว่าจุดนี้มันก็คือจุดเดียวกันนะเพราะฉะนั้น นี่ก็คือข้อสังเกตนะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีความต้านทานอยู่เลย เมื่อมีความต้านทานเนี่ยจุดนี้ก็คือจุดเดียวกันนะ ถึงมันจะเป็น A กับ B A กับ B ก็คือจุดเดียวกันเป็นต้นเนาะโอเคเรามา วิเคราะห์กันต่อนะหลังจากที่เราได้เขียนเฟสของ ของกระแสไฟฟ้าที่ไหลแล้วนะฮะเพื่อที่จะหาค่าของ ไอ สอง กับ ไอ หนึ่ง เนาะ ทีนี้เรามาใช้ความรู้อะไรเมื่อเดิม ความรู้ที่ใช้ก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมครับ ถ้าจำสูตรนี้ไม่ได้ก็จบนะครับ อันที่สองก็คือการต่อแบบอนุกรม นะครับ นะการต่อแบบอนุกรมก็คือหนึ่งอะไรนะคุณสมบัติข้อแรกของเขาก็คือ กระแสไฟฟ้าที่ไหลก็คือ I มีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เท่ากับไปเรื่อยๆนะแล้วแต่ว่ามีกี่ตัว สอง สมบัติข้อที่สองก็คือ V รวมก็คือ V เท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก วี สาม ไปเรื่อยๆนะฮะสามนะฮะ R เท่ากับอะไรนะ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวกไปเรื่อยๆ อันนี้คือสมบัติของอนุกรมนะฮะ ซึ่งอนุกรมเราก็คุ้นเคยแล้วนะฮะว่าต่อยังไง อย่างนี้ ไปเรื่อยๆเนาะอนุกรมนะ ทีนี้มาดูการต่อแบบที่สองก็คือการต่อแบบขนาน ขนานก็ เราก็ต้องจำหลักการนะครับ ถ้าเราไม่จำหลักการนะครับ ขนานก็เหมือนเดิมหนึ่งหลักการหนึ่งคือ I เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวกไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่ามีกี่ตัว สอง V นะฮะแบบขนานน่ะมันเท่ากัน ใช่ไหมบวกไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่บวกเท่ากันไปเรื่อยๆ สาม อาร์ ก็คือหนึ่งส่วน R เท่ากับอะไรครับ หนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นสมบัตินะการต่อแบบขนานข้อสังเกตก็คือหนึ่งมีจุดร่วมจุดเดียวกันอ่าโอเคนะอันนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เป็นต้นเนาะโอเค ทีนี้เราก็มาดูโจทย์กันนะฮะหลังจากที่เราได้ทราบหลักการพื้นฐานแล้วว่าอ่า V เท่ากับ ไอ อาร์ นะการตอบแบบอนุกรมเป็นยังไง สมบัติเป็นยังไงการตอบแบบขนานสมบัติเป็นยังไงนะครับทีนี้เมื่อเราได้ค่าแล้วนะเราก็จะมาหานะฮะค่าคำตอบต่างๆเราก็จะมาวิเคราะห์ไปเป็นตัวๆไปนะฮะโอเคนะฮะเรามาไล่กัน อันแรกรูปแรกนะครับ รูปที่เราได้ก็คือ เราจะเห็นว่าตรง อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ ห้า นะครับมันจะทำอะไรกันอยู่นะจากรูปนะครับ เราจะเห็นว่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ ห้า เนี่ยมันต่ออนุกรมกันอยู่ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าหนึ่งส่วน R ไม่ใช่หนึ่งส่วน R โทษทีนะครับนี่ก็เป็น R เท่ากับอะไรครับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ ห้า เท่ากับอะไรครับ R ตัวนี้ อาร์ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง อาร์ ห้า ก็คือห้าเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกโอห์มนะแล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่า R ตัวนี้คือ R ตัวไหนนะมันมีอยู่ R ทั้งหมดมีอยู่ห้าตัวก็เป็นหกแล้วกันตัวตัวต่อไปก็คือหกเพราะฉะนั้น R ตัวนี้ก็คือ อาร์ หก เพราะฉะนั้น อาร์ หก ก็เท่ากับอะไรครับหกโอห์มโอเคนะได้แล้ว ทีนี้ไอตัวหกโอห์มเนี่ยมันทำอะไรต่อครับหกโอห์มมันทำอะไรต่ออ่าเราเรากลับไปดูรูปก่อนหกโอห์มเนี่ยมันก็คือ R หกโอห์มว่าจะวาดรูปใหม่เลยแล้วกันเนาะหกโอห์มเนี่ยมันก็จะต่อแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ นี่หกโอห์ม พื้นที่ไม่พอเดี๋ยวครูวางแผนก่อน อ่ะโอเค ในรูปนะครับ เอาหน้านี้เลย อันนี้ก็จะเป็นนี่คือหกโอห์มนะ แล้วก็นี่เป็นตัวฐานอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น อ๋อผิด ตรงสั้นนะฮะตัวนี้เป็นตรงนี้แล้วก็มีต้นทาน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นค่านะซึ่งเป็นจุดเดียวกันเนาะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นต้นทานอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คข้อมูลก่อน อ่าโอเค สาม สี่ สองโอเคสาม สี่ สอง อันนี้ก็คือสาม สี่ สองใช่ไหมตัวนี้เราหามาแล้วนะได้เท่ากับหก งั้นตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ หก เนาะ นี่ก็เป็น อาร์ สาม อันนี้ก็เป็น อาร์ สี่ อันนี้ก็เป็น อาร์ สอง อันนี้ก็เป็น ค่าของอะไร เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบโวลต์ ยี่สิบโวลต์นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นรูปนี้นะครับรูปนี้คือเกิดอะไรขึ้น รูปนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า อ่าตัวเนี้ยมันทำอะไรกันอยู่ เนี่ย อาร์ สาม กับ อาร์ หก ทำอะไรกันอยู่ อ่า อาร์ สาม กับ อาร์ หก เนี่ยที่คำนวณมาเนี่ยจะพบว่ามันทำอะไรกันอยู่ครับ มันขนานกันอยู่ใช่ไหมครับ มันขนานกันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าได้ว่า หนึ่งส่วน R เท่ากับ หนึ่งส่วน อาร์ สาม บวกหนึ่งส่วน อาร์ หก ครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน อาร์ สาม ก็คือสามนั่นแหละ หนึ่งส่วน อาร์ หก ก็คือหกเพราะฉะนั้น ก็จะได้เท่ากับ สองส่วนหกบวกหนึ่งส่วนหกเท่าไหร่ครับตัวนี้ สามส่วนหกเพราะฉะนั้น หนึ่งส่วน R R ตัวนี้เราให้ชื่อใหม่เป็น อาร์ เจ็ด โอเคนะ อาร์ เจ็ด เพราะฉะนั้น อาร์ เจ็ด ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ อาร์ เจ็ด ก็เท่ากับ หก ส่วน สาม ใช่ไหม ก็เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น อาร์ เจ็ด ก็เท่ากับ สอง โอห์ม ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจากรูปนะฮะ เราก็สามารถที่จะลดมันไปได้อีกนะ จากรูปนี้ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือรูปนี้ อ่า ก็จะรูปนี้นะครับ ก็จะเหลือรูปนี้ นี่คือ อาร์ เจ็ด นะ แล้วก็มีมาต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็มีความต้านทานตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีค่านี้นะฮะ แล้วก็มีนี่ ก็นี่นะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราจะพบว่า R ที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นรูปนี้ นี้ทำไงต่อทีนี้ เราจะเห็นว่า R อาร์ เจ็ด กับ อาร์ สอง อ่า พื้นที่ไม่พอนะครับ เอาใหม่ อาร์ เจ็ด กับ อาร์ สอง นะ ก็ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ มันต่ออนุกรมกันอยู่ใช่ไหม อาร์ เจ็ด กับ อาร์ สอง ต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ ดังนั้น เราจะได้นะ เราจะได้รูปนะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้มันต่ออนุกรมกันอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ย อาร์ สอง กับ อาร์ เจ็ด นั้น อาร์ สอง มีค่าเท่าไหร่ สอง อาร์ เจ็ด มีค่าเท่าไหร่ สอง นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะได้ว่า อาร์ สอง กับ อาร์ เจ็ด เนี่ย เขาต่อขนานนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า หนึ่ง ส่วน R เท่ากับ หนึ่ง ส่วน R บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ เจ็ด นะ นะ ก็เท่าไหร่ครับ หนึ่ง ส่วน สอง บวก หนึ่ง ส่วน สอง ตอบเท่าไหร่ครับเนี่ย สอง ส่วน สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน R เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น R ตัวนี้เป็น อาร์ แปด แล้วกัน แปด เนาะ เพราะฉะนั้น นั้น อาร์ แปด ก็เท่ากับเท่าไหร่ สอง ส่วน สอง ก็คือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า อาร์ แปด ของเราเท่ากับ หนึ่ง โอห์ม ดังนั้นรูปก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะ ก็จากรูปนี้เราก็จะลดเหลืออะไรครับ เหลือค่าของตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็มานี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อกับอะไรครับ ต่อกับนี่ ก็มานี่นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ที่เราหาก็คือหนึ่งก็คือ อาร์ แปด อันนี้คือ R เลยครับ สี่เนาะตัวนี้สี่ สี่ อืมอันนี้ก็เป็นสี่ สี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบเนาะโอเค อ่ะเราก็จะได้ว่านะ มันก็จะเห็นว่ามันต่อกันแบบอะไรต่อกันแบบอนุกรมเนาะสี่กับหนึ่งไอ อาร์ สี่เนี่ย สี่โอห์มนี่แหละ อาร์ สี่ นะ อาร์ สี่ มันก็คือสี่โอห์มใช่ไหม เนี่ยมันก็ต่อกันเลยครับ มันก็ต่อกันแบบอนุกรม นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ตรงนี้แล้วการเขียนตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับเขียนว่า อาร์ สี่ กับ อาร์ แปด นะฮะมันต่อกันแบบอนุกรมนะเพราะฉะนั้นดังนั้นเราก็จะได้ว่า R R รวมเท่ากับ อาร์ สี่ บวก อาร์ แปด เพราะฉะนั้น อาร์ สี่ คือ สี่ อาร์ แปด ก็คือ หนึ่ง เท่ากับ ห้า นะเพราะฉะนั้น เราจะได้นะครับ R รวม R รวมเท่ากับอะไรครับ ห้า โอห์มนะฮะ เมื่อได้ R รวมแล้วเราสามารถที่จะหาค่ากระแสไฟฟ้ารวมได้ จาก V เท่ากับ I R ใช่ไหมครับ V ของเราก็คือ ยี่สิบ นะฮะ I ต้องการหา ห้า ดังนั้น ยี่สิบ ส่วน ห้า เท่ากับ I เพราะฉะนั้น I เท่ากับเท่าไหร่ อัน I ก็เท่ากับ สี่ แอมแปร์ นะฮะทีนี้จากเงื่อนไขที่เราให้ไว้ครั้งแรกนะครับ I เนี่ยมีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง ใช่ไหม ดังนั้น ไอ หนึ่ง ก็เท่ากับ สี่ แอมแปร์ด้วย เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วว่า ไอ หนึ่ง คือ สี่ แอมแปร์ นะ ทีนี้เงื่อนไขที่สอง นะเราจะเห็นว่าเราได้ ไอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ แอมแปร์เนี่ยถ้าเราไปดูใน choice นะครับ วิธีในการลักไก่ก็คือเราไปดู choice เนี่ย เราจะพบว่า ไอ หนึ่ง มันมันเป็นอะไรครับ มันเป็น สี่ แล้ว เพราะนั้นเราก็ ไม่ต้องไปหา choice ที่สองก็ได้ แต่ว่า เพื่อเป็นการ ให้ความรู้ที่เราแน่นขึ้นเนี่ยเราจะต้องหานะครับ เราจะต้องหาว่า ไอ สอง มันเท่าไหร่นะโอเค ก็หลักการก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะได้ว่านะ ใน ไอ สอง ไอ สาม ไอ ห้า เนี่ยมันต่อกันแบบขนานใช่ไหมดังนั้น เราจะได้ว่า นะฮะ จากคุณสมบัติ I หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ไอ สอง บวก ไอ สาม บวก ไอ ห้า เนี่ยนะทีนี้ เงื่อนไขก็คือว่านะเงื่อนไขก็คือว่า ค่าของ นะครับ ค่าของ อะไรครับ I ไอ สอง นะครับ ไอ ห้า ไอ สาม เนี่ย มันก็ มีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันพอเราแบ่งไปนะทีนี้ประเด็นคือเราจะมาหาค่าของ ไอ สอง กันเนาะ ว่า ไอ สอง มันเท่าไหร่นะทีนี้ก็จะได้ว่า จากสมการนะเนื่องจากว่ามัน มันเป็นการต่อแบบขนานใช่ไหมครับ v อ่าโทษที v สอง เท่ากับ v สาม เท่ากับ v ห้า ใช่ไหม ดังนั้น ดังนั้นนะฮะ เราก็เลือกมาสักคู่หนึ่งนะเลือกมาสักคู่หนึ่ง นะเพื่อหาความสัมพันธ์ ของค่านะครับของค่า อ่าก็จะได้ว่า ไอ สอง ไอ สอง ตัวต้านทานที่วิ่งผ่านคือตัวคืออะไร ไอ สอง ตัวต้านทานที่วิ่งผ่านคืออะไรนะ ไอ สอง I วิ่งมาเนี่ยก็จะผ่านแค่สองโอห์มตัวเดียว นะผ่านแค่สองโอห์มตัวเดียวนะก็จะเป็น V เท่ากับสองนะครับ ผ่านสองโอห์ม ก็เขียนสองไป ส่วน ไอ สาม I อืม ไอ สาม ผ่านอะไรครับ ไอ สาม ไปดูซิเลื่อนไปดู ไอ สาม ถ้าเราดูนะครับ ไอ สาม ผ่านอะไร ไอ สาม เนี่ยก็จะผ่านแค่สามโอห์มเนาะ ไอ สาม ก็จะผ่านสามโอห์ม ไอ ห้า ล่ะครับ ไอ ห้า ล่ะครับ ไอ ห้า ไอ ห้า ไอ ห้า อะไรครับ ไอ ห้า วิ่งมาเลยครับ ไอ ห้า วิ่งมา วิ่งมาเลยครับวิ่งมา ห้ากับหนึ่งใช่ไหมมีวิ่งมาห้ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น ความต้านทานรวมของเขาก็คือเท่าไหร่คือหก นะก็เขียนหกไป อันนี้เป็นหกเนาะ แต่ถ้าเรา ใช้วิชามารก็ตอบไปแล้วนะนะทีนี้ นี่คือความสัมพันธ์ของ ไอ ห้า นะครับดังนั้นหน้าที่ของเราคือเราจะหา ไอ สอง ใช่ไหมเราก็จัดจัดค่าให้มันอยู่ในรูปของ ไอ สอง ให้หมด เพราะฉะนั้นจะได้ว่านะครับ i นะสอง ไอ สอง เท่ากับอะไรครับ i โทษที สามแม่ สาม ไอ สาม นะครับโอเคนะทีนี้เราก็จะได้ว่า ไอ สาม เท่ากับ สองส่วนสาม ไอ สอง โอเคนะอันแรกได้ละ ต่อไป จัดคู่สองก็เป็นสอง ไอ สอง ใช่ไหมเท่ากับ หก ไอ ห้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ ห้า ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ นะก็ย้ายข้างนะครับ สองส่วนหก i เลยครับ i สอง ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ตัดเศษเหลืออะไรเอ่ย อ่าเหลือออกมาเป็น ไอ ห้า เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ไอ สอง โอเคนะครับ เราเหลือ ไอ สอง ทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็เรียบร้อยนะครับ ก็จากความสัมพันธ์ที่เราได้เขียนไว้ก่อนหน้านั้นก็คืออะไรนะ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง บวก ไอ สาม บวก ไอ ห้า นะแล้วก็แทนค่า ไอ สาม กับ ไอ ห้า ลงไปเนาะจะได้เท่ากับ ไอ สอง บวกอะไรครับ สองส่วนสาม ไอ สอง นี่คือของ ไอ สาม เนาะ ไอ ห้า ก็เป็น บวกหนึ่งส่วนสามของ ไอ สอง นะฮะเพราะฉะนั้น ทำ นี้ก็จะเป็น ไอ หนึ่ง คือเท่าไหร่ ไอ หนึ่ง คือเท่าไหร่ครับ คือสี่เนาะ สี่เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ได้ละสี่ตรงนี้ นั้นก็จะเป็นเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสามส่วนสามใช่ไหม สามส่วนสาม ไอ สอง บวกสองส่วนสาม ไอ สอง บวกหนึ่งส่วนสาม ไอ สอง ใช่ไหมรวมกันเหลือเท่าไหร่เนี่ย ข้างบนก็เป็นหกส่วนสาม ไอ สอง เท่ากับสี่เท่ากับสี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เท่าไหร่ครับเนี่ย สอง ไอ สอง เท่ากับสี่เพราะฉะนั้น ไอ สอง เท่ากับเท่าไหร่ ไอ สอง ก็เท่ากับสี่แอมแปร์โอเคนะครับ อ่ะไม่ใช่สี่โทษที ผิดผิดนะฮะผิดผิดหาเลขผิดนะครับ อืม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น ไอ สอง ก็เท่ากับ สอง แอมแปร์นะฮะ ก็ได้แล้วนะฮะ เราได้ ไอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะ ไอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ แอมแปร์นะครับ คำตอบเนาะ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ ซึ่งเราก็ตอบตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือการหาค่าความสัมพันธ์เราจะต้องฝึกทำให้ได้เนาะ ว่าโจทย์มาเนี่ย นอกจากนี้เราสามารถที่จะหาค่าได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ที่ฝึกให้เราทำโจทย์นะฮะ ไปฝึกกันเนาะ ก็หลักการก็เหมือนเดิมนะ ก็คืออ่านโจทย์แล้วก็ระบุนะฮะ นะ ระบุค่า R ระบุค่า I ว่าการวิ่งของกระแสเนี่ยวิ่งแยกนะ วิ่งแยกกี่เส้นนะฮะ แล้วก็หลักการอีกหลักการหนึ่งก็คือถ้าเป็น เป็นจุด A กับ B เนี่ยที่ ที่มันไม่มีต้นทานอยู่ มันสามารถยุบเป็น เป็นจุดเดียวกันได้เนาะ แล้วก็หลักการก็คือมี V เท่ากับ ไอ อาร์ แล้วการต่ออนุกรมมีสูตรว่าไง การต่อแบบขนานมีสูตรว่าไง โอเคนะฮะ นี่เวลาไล่เราก็ไปไล่ว่าตัวไหนที่มันเป็นอิสระ แล้วก็ยุบไปเรื่อยๆนะ ยุบ ยุบ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ ห้า ไปนะฮะ ยุบเสร็จก็เหลืออะไรครับ ยุบเสร็จก็เหลืออะไรครับ ก็ได้ค่าเป็น R ตัวใหม่ เมื่อได้ R ตัวใหม่แล้วก็วาดรูปใหม่ก็เป็นยุบ อาร์ หก กับ อาร์ สาม นะ ยุบก็ได้เป็น อาร์ เจ็ด ตั้งชื่อให้มันใหม่ อาร์ เจ็ด อาร์ เจ็ด เนี่ยกับ อาร์ สอง เนี่ยมันทำขนานกันอยู่ ก็จะยุบเป็น เป็น อาร์ แปด อาร์ แปด ต่ออนุกรมกับ อาร์ สี่ เป็นต้น อันนี้ก็จะไล่เรียงลงไป อันนี้ก็จะเป็นเราก็สามารถที่จะได้ R รวมแล้วเราก็จะหา I รวมได้ เมื่อได้ I รวมแล้วเราก็จะไปไล่จากกระแสไฟฟ้าที่เราไล่มาก่อนหน้านั้นก็คือ I เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง แยกออกเป็นสามสายนะ ก็ไล่ไปแทนค่าเข้าไปหาความสัมพันธ์ อันนี้เป็นประสบการณ์นะ ต้องฝึกนะฮะ ลองไปฝึกดูดีๆเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็โจทย์ข้อนี้ก็โอเคนะครับ ครับผม สวัสดีครับ